สวัสดีครับ สวัสดีครับนะพบกับช่องกอเกิบ Channel นะครับนะ เราทีมงานแจ้สตั๊ดนะครับนะ
เวอร์ชันใหม่
แนะนำครับตัวผมเองก็ เจ้าของเพจแจ้สตั๊ดนะครับนะ ทางซ้ายมือก็เป็น ทีมงานแจ้สตั๊ดเพจขุนเย็นนะครับ ทุกคนมีเพจหมดเลยครับ ส่วนคนนี้เพจตอเติ้ลนะครับ ทีมงานแจ้สตั๊ดเหมือนกันนะครับนะ วิทย์อยู่ภายในร้านนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ What the fuck? เดี๋ยวมา แนะนำรองเท้าต่างๆนะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่า มีแบบไหนยังไงนะครับนะเน้นพูดคุยกันด้วยนะครับนะ
ครับผม
ก็อย่างที่เห็นข้างหน้าก็เป็น
รองเท้า
เขาเรียกรองเท้าเรียกรองเท้า โอเคครับถูกครับนี่ถูกครับถูกครับ เตือนก่อนครับนี่เตือนก่อน
รองเท้าไงลูก
อันนี้ก็เขาเรียกว่าสามค่าย
สามค่าย
อันนี้เขาเรียกว่าสามค่ายนะครับเรามาอยู่รวมกันก็มีมิซูโน่มีอาดิดาสแล้วก็มีไนกี้นะครับ
อืม
หลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ โอเคครับไม่เป็นไรเตือนอีกครับ
เริ่มที่อันไนกี้เนี่ยอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับคุณแจ๊
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นตัว T90 นะครับนะ Zoom Air นะครับตัวนี้ Total 90 Zoom Air
ใครพรีเซนเตอร์
โอ้ตัวนี้ก็ซูเปอร์สตาร์ที่ใส่ก็เวลูนี่นะครับนะเวลูนี่ใส่
Headed away by Ramage. Rooney! This game called for a piece of magic, and Wayne Rooney has supplied it.
ตัวนี้แบบ เขาเรียกว่าในการตลาดค่อนข้างนิยมอยู่ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวท็อป Make in Italy นะครับตัวนี้ แต่ในตลาดก็ยังเล่นอยู่นะตัวนี้ยัง เล่นอยู่นะตัวนี้ยังเล่นอยู่
แต่แลดูมันน่าจะปีเก่าใช่ไหม
ปีเก่าปีเก่าครับ
อืม
ก็
เก่าเท่าพ่อค้าหรือเปล่า
พ่อค้านี่ก็ น่าจะอยู่น่าถ้าผมจำไม่ผิด2008ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน
รุ่นนี้มีความพิเศษยังไง
โอ้ตัวนี้นานแล้วนะ2004ครับเราพลาดเลยตัวนี้ผิดเลย ตัวนี้2004ถือว่านานมากนะนานมาก
มัน พิเศษยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้ มันเป็นสายเขาเรียกว่าอะไรสาย
มี
control มากกว่า คือวัสดุรุ่นเก่ามันก็
ดีกว่า
มันเน้นแบบเรียบง่ายมากกว่า มันไม่ได้เน้นใส่ลูกเล่นอะไรมากมาย
อ๋อ มันไม่มีเทคโนโลยีเหมือนปัจจุบันนี้เนาะ
เออ ใช่ครับนะ
สายคลาสสิก
เรื่องสีเรื่องอะไรเมื่อก่อนก็เต็มที่ก็มี สีแดง มีสีขาวสีดำอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า
ตอนนี้ตอนไอรุ่นพวกนี้เริ่มทำสีออกมาเป็นพวกสีแดงสีอะไรนะ
อ่า
ช่วงเมื่อก่อนก็อาจจะมีแค่สีดำสีขาวอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็
อ๋อ
รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นคลาสสิก
คลาสสิก
คลาสสิก
ได้ความคลาสสิก
นะเขาเรียกว่าเป็นตัว rare item นะตัว
อ๋อ
rare item นะตัวนี้
แลมองได้ไหม
แลมองได้ไหมเล่นอะไรครับนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่นะ
<laughs> มีสะดุ้งนะ
สะดุ้งสะดุ้ง
อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ3 ขีดของ Adidas
ตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นใหม่มาแล้วนะเป็น Adidas ก็คือเป็น
เหรอ
แสดงว่าไม่เก่า
รุ่นใหม่นะครับนะตัวนี้ก็แสดงว่าไม่เก่าอะไร
ใช่ใช่
ว่าไม่เก่าอะไร
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
ก็รุ่นใหม่ไงแต่ไม่เก่า
รุ่นใหม่ตัวนี้เขาเรียกว่า สาย control skin นะเห็นไหมนี่เขาบอกสาย control ก็แน่นอนครับสาย
อ่า
control ก็พรีเซนเตอร์ปอบ็อกบาครับนะตัวนี้ใส่
อ่า
La sua rincorsa, la battuta con il destro a giro, pallone in rete, battuto Padelli dopo 33 minuti, cambia il punteggio all'Olimpico, la sesta rete di Paul Pogba regala il vantaggio alla Juve nel derby.
เรียกว่าเป็นตัวโคตรท็อป
อ่าฮะ
ตัวโคตรท็อปซึ่งในท้องตลาดถ้าตัวนี้เปิดตัวหรือว่ามือหนึ่งนะก็ประมาณหมื่น up นะหมื่น up หมื่น
อืม
up นะ
มันเป็นตัวไม่มี soft ด้วย
ใช่
soft ในตัว
ไม่มัน soft ในตัวเป็น soft boot นะตัวนี้
โอ้โหลูกค้าเอ้ย
สวยนะตัวนี้สวยมาก
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
ก็ท้องตลาดนะ
ท่านผู้ชม
ถ้าสภาพแบบนี้ก็ใหม่ ๆ แบบนี้ก็ อันนี้เป็นมือสองนะครับ
แค่ soft ก็
ท้องตลาด
น่าจะ400-500ได้แล้วนะ soft คือ
ใช่
ไม่อยู่
เอาเม็ดโฟมมาบีบให้มันเป็นแผ่นนะ
ไม่มีขาย soft ไม่น่ามีขาย
soft boot นะเนี่ย
ซอฟต์เหมือนบูทใช่
ใช่ครับของดีมากเลย
บูทที่ใส่ดำนา
เออรองเท้า
ไม่ใช่ครับคนละบูธครับแม่เล่นอะไรอีก
แหม ขี้เล่น
ไม่ใช่
ตกใจ จะสะดุ้งทำไมเนี่ย
สะดุ้ง
อันนี้คือก็จัดว่าเป็นอยู่สาย control
สาย control ครับตัวนี้แต่รุ่นใหม่ละตัวนี้ใหม่ละนะ
อ่า
ก็มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับนะ
อ๋อจะมีแถบปั่นเนาะ
ลวดลายมีสี
ลวดลาย ตัวนี้ท้องตลาดเล่นกันทั่วไปก็
ไม่แพงไง
ถ้าสภาพนี้มือสองได้สภาพแบบนี้ก็ 3,000 ขึ้นนะครับนะตัวนี้ 3,000 ขึ้นเลยนะ
โอ้ มันอยู่แล้วมันเป็นตัวโคตรท็อปมันเนี่ย
ใช่ครับนะ3,000 ถึง 4,000 เลยแหละนะ3,000 ถึง
อ่า
4,000 เลยตัวนี้ ค่อนข้างแรงอยู่ค่อนข้างแรงอยู่
อ่า
ส่วน อีกคู่หนึ่งเนี่ยเขาเรียก
นก
โอ
ภาษา
้
บ้านเรานะครับนะในเมืองไทยเรียกกันง่ายๆก็เรียกนก
นกคนไทยจะชอบมาก
เรียกนก
สายเอเชีย
ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะทำไมเรียกว่านกว่าอะไรเงี้ยนะครับเขาบอกอ๋อโลโก้ตรงนี้มันคล้ายๆนก
อืม
ตัวนี้เจ้ามิซูโน่ครับโมลาเรียนีโอครับนะตัวนี้
อืม
มันจะมี Made in
อินโด
อินโดนีเซียแล้วก็
ไชน่า
Japan นะครับนะ
ต่างกันยังไงครับ
China ไม่มีครับตัวนี้
น้องคุณแจ้อินโดกับ Japan
เขามันต่างกันที่วัสดุในการทำมากกว่า
ที่หนังเนี่ยนะ
อ๋อ
ใช่ครับที่หนังด้วยนะครับแล้วรอยเย็บรอยแรงเขาด้วย
มากไหม
ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงเนาะ
แต่ด้วยความนิยม
อ๋อค่านิยมเขา
เขานิยมทาง Japan มากกว่า
อ๋อ
ราคามือหนึ่งก็ Japan ก็จะแพงกว่า
อ่า
แต่ว่าไม่ถูกหรอก
นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายละเอียดรองเท้า พวกงานที่แบบว่า
ใช้งาน
เป็นตัวแบบใช้งานตัวทั่วใช้ได้ทั่วไปอะไรเงี้ยคือ
ขายทั่วไป
อ๋อ
แบบว่าไม่ต้องซื้อหลักพันเอาคนงบน้อยราคา400-500อะไรอย่างนี้
อ๋อมีเหรอ
มีครับมี
อ๋อที่ร้านมีนะครับ
ที่ร้านมีคือเราจะขายเน้นขายพวกนี้ ส่วนมากไอตัวลักษณะนี้ตัวแพงๆอย่างนี้เราจะส่งเป็นงานเหมาให้ลูกค้า
อื มอ๋อ
เพราะว่าเราจะส่งเหมาเป็นหลักนะครับเพจจะสตั๊ดจะส่งงานเหมาเป็นหลัก
อ่า อ๋อ มาให้ดูแล้วกัน
เดี๋ย วให้เพจตอเติ้ล ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าไอตัวงานเกรดราคา400-500เป็นลักษณะแบบไหนครับเดี๋ยวให้ตอเติ้ลลุกขึ้นไปนะครับ ลุกครับลุกลุกครับลุกลุกครับลุกลุกครับ
โอ้ยลื่นเลย
โอ้ยพับขาเลย อ๋อตามราคา
โอ้ยนี่ครับสายใช้งาน
โอ้แก้เขินแก้เขิน
นี่ก่อนครับเอามานี่ก่อน
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
ฉีกแล้วมัน
ถามความรู้สึกเขาก่อนนะ
ลองฉีกรองเท้าครับรองเท้าฉีก
ไม่เนี่ยครับแผลเนี่ยครับฉีกแล้ว
โอ้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างมัน
เลือดลงเลยครับ เอากันแล้วครับ โอ้ยแสบแล้วครับ โอ้ยแสบเลย
แสบๆเนี่ย
แสบเลยครับ
งานแสบๆ
ไม่แผลแล้วแขนนะครับแสบเลยครับ ไปวางงานกันนั่นแหละ
อันนี้ก็ เป็นงานตัวใช้งานทั่วไปนะครับนะ
ใช้งานนะครับ
แล้วก็ยกตัวอย่างให้ประมาณนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า Adidas Messi นะครับนะ Adidas Messi
ที่ น่าจะไม่มีผลิตแล้ว
ผลิตแล้วนะครับตัวใหม่ออกมาแล้วพวกนี้ก็จะขายเขาเรียกว่าตัวใช้งานธรรมดาก็อยู่ที่สภาพ
400-500
พวกนี้ก็ประมาณ 400-500 คือมันเขาแบ่ง
อ๋อ
เรื่องไซส์ด้วยนะ
ละ
เรื่องไซส์ด้วย
เมสซี่นี่ใช่นักเตะไหม
ใช่ครับเป็นนักเตะ
ใช่ครับ
ทำร่วมกับ
ทำไม
ใช่ครับ
อาดิดาส
เอานักเตะมาทำเป็นรองเท้าอ่ะ
ใช่ครับก็เลยเรียกว่าดาวเมสซี่
เขาเรียกว่าใช้ ชื่อ
ชื่อมาหากิน
ชื่อมาหากิน
ใช่ อย่างนั้นก็ได้
ชื่อไปใช้แรงงาน
ฮะ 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 คนละหากินคนละหากิน
อ่ะไปผ่านครับผ่านไปครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ผ่านครับผ่านนี่ผ่าน
อ่า
บูดเลย
อย่างนี้ก็ขายที่
400-500นะครับแล้วพวกนี้ก็ประมาณ 400-500 บาท
อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าเรื่องไซส์ก็มีความสำคัญ
มีสำคัญ
ยังไงครับ
ก็คือถ้าไซส์ใหญ่ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปราคามันก็จะถูกกว่าไซส์กลางๆ
อืม
ไซส์กลางไซส์มหาชนก็จะประมาณ เบอร์40 41 42 43 44 ประมาณนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคผม
ทางเพจขุนเย็นนะครับหลักๆก็จะขายไปทางพวกสตาร์ทเด็กใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นไซส์เล็ก
ของเด็กนี่ก็ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณไหนครับประมาณ
150
350
อื
ถึงประมาณเท่าไหร่ครับ
ม
คู่ละแสนครับ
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 คู่ละ
ขายกะเอารวยเลยครับ
ขายกันเลย
ขายคู่เดียวเอารวยเลยมั้ง
มึงขายที่ออกรถได้เลยเนี่ยครับอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วเป็นไงครับช่วงนี้ขายดีเลยเนี่ยช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ได้บ้างครับได้
อ่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องโดนประจำนะ
อ่ะช่วงนี้ก็อย่างที่หลายๆเพจนะครับที่เป็นอยู่ก็ช่วงนี้ก็จะขายยากนิดนึงนะ
คึกคืนครับ
ใช่ครับใช่
ด้วยภาวะเศรษฐกิจทางโควิดนะเพราะว่า
อืม
ผมไม่กล้าใช้ตังค์
นะคนไม่กล้าใช้เงินก็ต้องเก็บนะเราต้องเก็บไว้
สนามก็หลายที่ก็ปิดนะ
สนามก็ยังไม่เปิด
สนามก็ปิดนะครับนะแล้วก็สนามแม้กระทั่งสนามโรงเรียนสนามวัดก็บางที่ก็ให้เล่นบางที่ก็ไม่ให้เล่นนะ
ใช่ครับใช่
ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองแล้วกันนะผม
ช่วงนี้ก็ ใช่ ตรงนี้ก็ตึกกันหน่อยนะตรงนี้ก็ตึกกันหน่อยนะ
ตืบมาหน่อยนะครับนะตืบแหละ
น้ำหนักเนี่ยตึก
นะส่วนนี้ก็เป็นเพจต่อเติ้ลนะครับก็รู้สึกว่าเพจน่าจะปิดไปแล้วแหละมั้ง
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ
รู้ว่าล้างแล้ว
ไปนะพี่285ครับ285ครับแนะนำใส่290นะครับ
เพจต่อเติ้ลก็จะขายพวกสายใช้งานทั่วไปนะครับนะขายใช้งานทั่วไปราคา400 500อะไรประมาณนี้นะครับผม
มีส่งแบบ LINE MAN เลย
ฮะ
อ๋อส่งไลน์
ส่ง พวก
เออ
ส่งแบบ LINE MAN ไม่มีครับไม่มีครับนะ
ฟู้ดแพนด้าอย่างเงี้ย
ก็ใกล้เคียงเนาะ
พี่พูดอะไรอ่ะ
พูดไม่เอาอะไรเลย
เดี๋ยวเราจะ พาคลิปนี้ครับพอดีมีเขาเรียกว่าอะไรมีรองเท้าชุดใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราจะทำการ ดูว่าสินค้าที่ได้มาใหม่ มันเป็นแบบไหนแล้วกันเดี๋ยวเราทีมงานทั้ง3คนเดี๋ยวจะพาชมแล้วกันเนาะดูเลยนะครับนะเดี๋ยว ให้น้องๆแกะให้ดูแล้วกันครับ โอเคครับอันนี้ก็ภายในบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ไม่มีของนะครับนะช่วงนี้ ของไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าตลาดเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาดูครับ
น่าจะเป็นสายเขาเรียกว่างานสภาพไหม
เขาเรียกว่างานทั่วไป งานทั่วไป ก็ทางร้านเราก็หลักๆก็ส่งเหมาอยู่นะครับนะส่งเหมาใครติดสนใจติดต่อนี่ครับเพจแจ้สตั๊ดโดยตรงได้เลยนะครับนะนี่แล้ว ฝากอะไรนะ
ฝากชื่อเพจ
อ๋อคืออะไรนะคืออะไร
ใครสั่งผ้าเย็น
ใครสั่งผ้าเย็น
ฟันเพี้ยเลย
นี่ไหม นี่ก็เป็นงานตัวทั่วไปนะพวกนี้ก็จะหลายๆไม่ใช่หลายครับนะ พ่อค้าสตั๊ดทั่วไปแต่ก็ในเมืองไทยก็ จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวท็อปตัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลายเกรดหลายตัวมีท็อปรองท็อปรองบ๊วย อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวบ๊วยแต่งานชุดนี้น่าจะเป็นงานเขาเรียกว่างานสภาพพวกนี้ว่าเป็นงานสภาพที่แบบว่าสภาพดีๆ
เรียกว่าร้อยปุ่ม
ก็จะประมาณนี้
อีกราคาหนึ่งก็จะพวกนี้ก็อยู่ที่600-700
จะประมาณนี้พวกนี้ก็จะเกรดอยู่ที่ประมาณเราขาย600-700นะ
ส่งเหมาก็ประมาณ คู่ละ600 580ไม่เกินนี้
นั่นแหละครับประมาณนี้
ก็จะมีฟุตซอลไปบ้าง มีงานเข้าใหม่นะครับ
เขาเรียกว่าเพชรในตมหรือว่ามีเพชรในตม
นี่เป็นในตรง
ไปงมมาเลยไง
อ๋อ
หาขุมทรัพย์ครับตอนนี้หาขุมทรัพย์อยู่
สายหล่อก็มีโมจิเลียวเซียเซเว่น
Abriendo Alonso a la banda de Cristiano Ronaldo, lo vuelve a probar. ¡Golazo! ¡Golazo! De Cristiano Ronaldo. Abofeteó la pelota el portugués.
ก็หลายๆรูปแบบนะครับอันนี้หลายๆเกรดงานคืองานเกรดตัวพวกนี้จะแตกต่างกับตัวหัวแล้วก็แตกต่างกับตัวใช้งาน
นี่ อันนี้ตัวหัว
นะพวกนี้ก็จะเรียกว่างานตัวกลางๆ
เต็มที่ก็จะได้แค่ตัวรองท็อป
รองท็อปรองบ๊วยเป็นหลัก
หรือ มีท็อปไปบ้างแต่ก็ไม่เยอะ
งานเข้าแล้วรถ
หรือจะเป็นรองเอ
ท็อปนี่เกรดตู้กระจกไหมครับ
อ๋อนี่รองเท้านะครับ <laughs>
แล้วท็อปจาก
นี่นะครับ งานเข้าใหม่ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผม
หลักๆก็เป็นงานปุ่มก็จะเป็นพวก AG นะ
งานตู้จีนเอามาเนี่ย
ตู้จีนตู้จีนหลายๆคนยังงงว่าตู้จีนคืออะไรครับนะ อันนี้เลยเลย ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้ก็หลักๆก็คือเป็นงานสภาพมือสภาพ
ให้ขายในราคาหนึ่ง
อันนี้คืออย่างที่เห็นก็คือเป็นงานมือสองนะครับเป็นสินค้ามือสองที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนะพร้อมขายได้เลยนะพวกนี้คือขายได้เลยก็ท้องตลาดราขายก็อยู่ที่ประมาณ
ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ขึ้นขายได้เลย 6 700 800 เต็มที่
600 700 800 อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านแต่ละคนเนาะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับที่
ก็ อันนี้ก็
คนขายด้วยนะครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ส่วนที่แบบว่างานที่แบบว่าเราทิ้งนะครับนะพวกนี้
ก็อยู่ประมาณนี้
อันนี้ก็คือสภาพที่แบบว่าที่เสียไปแล้วเราไม่
อ่าที่แขวนแขวน
บางคู่ก็
สามารถเอามาขึ้นขายได้
ขายได้แต่ขายได้ในราคาถูก
ใช่ก็50 บาท100
100
บาท เรา นี่ครับ จอ Predator โอ้โห Blackout สุดยอดนะครับตัวนี้สาย control
เป็นลายทหารไหม
ลายทหารช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง
ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่
มันไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับทหารเท่าไหร่ครับ
ต้องไปอยู่กลางแดดแสงมันจะออก
ถ้าทหารมาแรงมากถ้าทหารมาแรงมาก
ทำไม ทำไม
ก็นี้ก็ภายในบรรยากาศนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะที่ในร้าน
มาดู
ก็เราจะขายก็ประมาณช่ว
เราสตาร์ทเด็กแล้วก็มีนะครับ
งบ่ายนะครับมีช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงตอนกลางคืนประมาณ2 ทุ่ม
ใช่
3 ทุ่มอะไร
2 ทุ่มครึ่งไม่เกินนี้ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
อันนี้เราเน้นอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะครับนะอยู่กันแบบ สบายๆชิวๆอะครับนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อันนี้รู้สึกว่าเราจะมีเพจอีกเพจหนึ่งนะนี่คนเนี้ยครับนะ
อะไร
เพจโรคจิตหรือเปล่าครับเพจโรคจิตหรือเปล่าครับเนี่ยจะทำรายการใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม เขาพูดกันมาในเรื่องจริงไหมเนี่ย
อะไรนะครับโรคจิต
ไอ้โรคจิตเนี่ย
อ๋อไม่ครับเป็นการแสดง
โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับนะ
นี้
ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ ดูเอาแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนะครับนะกอเกิบ Channel ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เพจแจ้สตั๊ดนะครับ
ก็เกิ ด
นะสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้กดติดตามเพจได้นะครับ
ฝ
นะ
ากติดตามทีมงานข้างหลังด้วยนะครับ
ทีมงานข้างหลังด้วยนะครับนะแล้วเรื่องเสื้อเรื่องอะไรทำอะไร
เราติดตามไง
อ๋อ
อ๋อ
ครับนะ ยังไงก็ อ่ะเราสามคนก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามเพจแจ้สตั๊ดด้วยนะครับผม สวัสดีครับ